thank you. Soy and my my shujuk Pam gift to. Em kokukka ne tasse kokumaka. Everyone. Um uh event. Eh? Before outside. thank you, everyone. Thank you. Okay, okay. Chicken, baby, my my baby, eat time. Uh, tukon. Uh, yes. Tukon event time. Uh, we we event home pro event. hi high, sardika. And many tukon keep me Charlie and gift but Yang Yang open. Yang Yang only food and midnight open. But uh, uh, vacation next uh, I, I have a uh, open uh, Kaujai Kaujai Tukun. So pink nugget, sorry, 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 forever. Thank you, Kaujai. Thank you. Yang yang k it t can't open. คุณคอมคอมพัทยาคอมพัทยา you have me สวัสดีค ah, ่ะสวัสดีค่ะเอ้ยเป็นนึงให้ทุกคนสวัสดีค่ะ MVP นารักจิงๆนารักทุกคนไม่ไ MVP เอ่อ TikTok in number one Jing, jing, 나랑, and very kind, very lovely, and gam, Gamin Charlie MVP, Suk Yot, Jing, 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 g g i n Do you have palo bang? Um, palo bang. Sorry. Big bang. Đồ Type C. Type C. Fat, fat belly, gum gum. what? เนี่ย my fate อืม big big no big small จริงจริง c o อืกูเลยนะวีวีวีอไซค์โบรใช่ไหมโอเคอินโบรตปุ๊บแฮปพาลัมเวลี่แรงแรง and a n many many raining ลมแรง and boat โอ้โหกูด <laughs> Charlie very like like I'm go about my tokon my my park Charlie my park you know my park why oh, banana boat ah uh, banana same boat Charlie same, เนี่ย park have boat you park ta cute yes and you are very neat ngook and ทุกคน yesterday banana boat um this time book, <laughs> I'm jing jing เปรเจ็บอังแอนมาเจ็บถ้าถ้าในทะเลจริงๆเนี่ยโซฟาเจ็บมากๆม,มีบันาน,นาโบตโซฟาถ้าโซฟาเวลาคว่ำในทะเลเพืเ่อนๆน่ารู้นะที่ว่าคางแทกปากแตกคางแตกกันเมื่าผมนั่งหลังน้โอ้เจ็บแ,แสบหน้ามาก นี <bonus> ley, ่ <c oughs> oh, ูดดๆย้อนเตย์วีเพลย์ปันนาบทผมก็ไปด้วยนะครับยูแอนชาลีแบ็กยูปันนาบทแล้วเวลาแบบความแรงๆอ่ะโอ้โหนี่กระแทกหน้าฮ่นี่กระแทกนี่ก็เทคเมดิซีนกูดกูดและมีเป็นไรอืมเจ็บเจ็บนี่กูดกูดกูดบไม่เป็นไรอันตรปากแตกเหมือนกันนะครับเมื่อวานอีโต้ วันเกิดไทยเสีปากแตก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 อีฟนี่นี่นี่อีฟนี่บล็อกนค่นีอีฟนี่นะอีฟมีโปลเรีกเรียกว่าดังหักดังหักดังหักไม่จำมึงไปจริงจริงดังหักดังหักปากแตกกันนะเมื่อวานโอเค I อ a n t ทุเรียนฮะทุเรียนทุเรียนจนแฮปนี่นแฮปช i สโ e แฮป y e สทุเรียน จิงโฮเทลตันโอเคยด t h a n รสวย์ตุไป่โฮเทลจิงจิงสวยมังมาเนี่ my ตุ๊ก my my เข็มเพนกิฟต ไม่เหมากทุเรียนไลฟ์ไลฟ์นะได้เอาแบบนี้เอาแบบนี้ดีกว่าให้ให้อะกัมมินแบบนี้อันนี้ก็แล้วกัมมินอาจจะไม่ชอบคือทูเรียนเขาดิ๋วกับน้องคาไหนมยกัมมินให้ชิมไม่ไม่ชอบชิมนี่อันนี้จะไม่หรือว่าลองชิมก่อนทไมเอาละลองชิมอันนี้สุกแล้ว ฉน <łość> ไม่นัดกูลม่เรือล่มมเรา่มร้ดกันครึ่งนึงก็ยังดีอานกินั้เดี๋ยวมากิน ไปเลยเริ่มเลยควันนี้สาธุพายุเข้าตอนเราออกเรือแล้วก็เรือคว่ำแต่เราลอดกลับมาครึ่งหนึ่งฮะอะไรเนี่ยเราลอดกลับมาครึ่งหนึ่งพูดจริงอะไรนะครึ่งอยู่ไหนอะอะไรนะใครจะกล้าไปวะเนี่ยถ้ามอนก้าใครอยากไปเลยอร่อยอร่อยนี่ไหมหวานได้ไหมเหมืนพี่เอ็งมันมัเลยถ้าเราติดเกาะล้างกูต้องเตรียมแบตเตอรี่ไปวันนั้นเห็นกินในหิรแบบไม่สุกปะ กับเมืองไอันนั้นไม่สูกค่ะมันก็เลยไม่อร่อยเนาะไม่กามินอันนี้คือเจ้าของสวนนะคะเจ้าของสวนเลือกมาให้นะซอมไทม์อ่ะเลยอ่ะเลยอยากกินไหมคะแมากกินไหมไอ้นน้อยอยากกินทุเรียนมั้ยทุเรียนทุเรียนงกินกุ้ดไอ้เลยอม่เทียบกับทีกที่เคยกินกุ้ดกุ้ดเอาอย่างนี้ไป อะไรแหนี่อร่อยไหมโอ้อร่อยอร่อยชอบชอบเดี๋ยวกินก่อนยังไม่อนกินเลยเอาไว้ชิ้นก่อนก่อนมีไหมเจ้าบอกอะไรก็อร่อยมมาาะ้อมคอมคอมเมียเห็นไหมมะม่วงมะม่วงน้ำอร่อยจริงอือจริงต้นไงอันนี้คือแบบจริงแบบหลงแล้วตัดถ่ายถ่ายบรรยากาศไว้ให้ทีวัจริงจริงเลยปู่ดีเมมเบอร์การบินแบบเฟิร์สไทม์ ดูเรียนยิ่สดเม่ใยาิปปกิมีดูเรียน I try ปูจริงจริงอร่อยปต่เขาายน่ขอบนไ่อร่อยพรา m ไทยจริงจอร่อยใช่แล้วก็ที่ชาลีบายยูอะโนเพราะว่าอันนั้นไม่สกเลยอ่อนแน่อ่อแน่อัน้นมันยังไม่สุกใช่ของคุณแข็งจะใจเลยมากๆแบบเลยแต่เราชวนไม่ได้กินแอเนชานีไม่ใช่หรอใช่ของคุณเนี่ยซื้อให้กาบินมันแข็งก่อนให้ดูแ ได้จะปูให้มาก็มีแต่มันมันมีทั้งสองแบบอ่ะแต่เข้าใจเราเน็กครั้งแรกก็ไม่กินคร้งสองก็ไม่กินแล้วเป็นไงตอนนี้แดกจนป่วยแทนตีใจมั่งมั่งไม่เหลือที่ใจตอนนี้มีที่ใจเอ็น จริงๆอะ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  <that those relationships get work> family, family, a ะอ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 ัอะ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 อนีะอะอะอยอาอี่ะอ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 อะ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 ะ Me, ah, me want to together p a t a y a b u t can to books to come Charlie and Charlie, uh, Charlie company and Charlie family uh jing jing lovely you know jing jing lovely 100 jing jing happy in Thailand t h first time vacation yes. 3-day 3-day uh, three three day vacation um, very kind very kind and very lovely very lovely lovely family lovely company <laughs> 디자이징징징 ting t i i u i r e m o c 디 m 이 c k g e i o m o t h e r y v o r t time. Mm. my my life uh, first time very s w o e o u h a m i maybe maybe s w e e is my feeling good my feeling ติดใจปวดไอซีอุ้ลซี everything sweet มากๆทุกคนเข้าใจ thank you uh huh.

ทุกคนมีความสุขนะครับเดี๋ยวเนี้ถ่ายบรรยากาศตอนตอนพาัำตอนพายุแบบว่าเข้าเรือแล้วเรือแบบโค้งเค้งใกล้คว่ำครับเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูที่น้าตุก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 ะแฮปปี้แฮปปี้ทุกคนมี Come in, come in five minute and uh go to boat a boat ah, f i s h f i s h chick, and oh uh, c h you know, f i s h f i s h o w can say fish, fishing, f i s h Pissing We together go to boat fishing, yes pissing and it so pick Thank you everyone thank you Kokumaka. thank you so much everyone 톡그 톡파 타이스픽 톡파 톡파 톡 그, 톡파 <laughs> I'm thinking love because very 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 very, very low handsome. And very cute. Too. Charlie Family 찡찡 or uh, baby 나나 and l o Why love? y y Why? Why handsome? I don't know. o oh, you don't know? You know, 찡찡 handsome. Uh, secret. Charlie, Charlie secret, you're my type. Jing jing, jing jing, ting jing law. And very nalang nalang. Live, you know, broadcast? Mm. No, no. No. Yes, yes. Oh, good. 나라, 찡찡 로우, 징징, 찡징 징징, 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 징징징, 징징, 징징징, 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 징 I love Jinjin, Jin baby. Hmm, mama. Mm -mm. Thank you, <laughs> so Handsome, handsome. Are you happy? Oh my, my body and Jep Jep, old Jep. Uh, all company family, Charlie, Charlie family, old Jep. <laughs> many play <laughs> handsome happy one happy one you can baby <sighs> when i show i want to show my baby i want to see how can made how can how how can no, I'm Jing Unlucky <laughs> Young young baby young I'm and money, uh, and many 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 um, walk walk and love my life The <gasps> one high my life enjoy and finish I'm y o u n y o t finished. No. Um, my. Ah, not good, speak not good. Next week. h i c k e n h Sorry, my baby c h i c k e I have baby, Tukun. I l o v m My baby. My baby. Ba, ba, Next to ear. Oh. It's a next ear made a baby and two ear next two ear. Boom. Oh. 트쿤 트쿤 와도 바우 띵기 트쿤 잠깐만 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 트쿤 웬스 Pony, pony, happiness hi Pony, pony, have me hi Thank you. You can do it. It's okay. Yes, yeah. yeah. Okay. To hmm. come. What about thinking? I. หนึ่ 능... 어, 야옹 カッ โอเคโอเคทุกคนโอ้โห oh oh. เดี๋ยวถ่ายตอนพายุเข้าเรือมให้ดูนะครับทุกคนวิโไซดอร์ o บ๊ทบ๊ททุกคนนี่เวนนิงกูดเลยโอ้โหว้าดายมั่งมั่งอ่ะอันนี้อะไรอะไร Wallah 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 <laughs> Dukkon see you See you I can I can show time you can show time many time I can come back Thank you everyone name charlie baby name baby name Got what? Okay, とくん、しーよ、ちょくまいなか、Thank you, とくんま Thank you, とくんま you, とくんまなか、Thank you, Thank you, とくんま Thank you, と Thank you, a k y o Thank you, Thank you, とくまい Thank you, everyone, thank you.